โปรเจคสอง ทีมสิบสี่ เรื่อง ระบบสารสนเทศกระทรวงการคลัง
กระทรวงการคลังนะครับ กระทรวงการคลังเป็นหน่วยราชการส่วนกลาง ประเภทกระทรวงของไทย ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินของแผ่นดิน การภาษีอากร การรัษฎากร กิจการเกี่ยวกับที่ดินราชพัสดุ กิจการอันกฎหมายบัญญัติให้เป็นการผูกขาดของรัฐ กิจการหารายได้ ซึ่งรัฐมีอำนาจดำเนินการเพียงผู้เดียวตามกฎหมาย และไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงทบวงกรมอื่น และกิจการซึ่งจะเป็นสัญญาผูกพันต่อเมื่อรัฐบาลได้ให้อำนาจหรือสัตยาบัน รวมถึงการค้ำประกันหนี้ของส่วนราชการและองค์การรัฐ สถาบันการเงิน และรัฐวิสาหกิจ วิสัยทัศน์นะครับ เสาหลักทางการคลังและเศรษฐกิจเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน พันธกิจนะครับ หนึ่ง เสนอแนะแนวนโยบายการคลังและเศรษฐกิจ สอง บริหารการจัดการเก็บรายได้ภาครัฐ สาม บริหารการจัดการเงินแผ่นดิน สี่ การบริหารการจัดการสินทรัพย์ภาครัฐ
ระบบสารสนเทศภายในองค์กร ระบบนำเสนอข้อมูลเชิงบริหาร Executive Information System อี ไอ เอส เป็นระบบสำหรับผู้บริหารที่สามารถเข้าใช้งานเรียกดูข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์แสดงผลเป็น Visualization ทำให้ง่ายต่อการแสดงหรือเปรียบเทียบข้อมูล โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานภายในกระทรวงการคลัง เพื่อการบูรณาการข้อมูลให้ทันสมัยอยู่เสมอ โดยการแสดงข้อมูลเชิงพื้นที่ลงลึกได้ถึงสำนักงานพื้นที่สาขา และมีตัวกรองข้อมูลให้สืบค้นข้อมูลได้หลายมิติ ช่วยให้การวางแผนและการตัดสินใจมีประสิทธิภาพมากขึ้น และระบบยังมีความปลอดภัยสูง ก่อนเข้าระบบต้องทำการล็อกอินก่อนทุกครั้ง และมีลายน้ำอยู่บนการแสดงผลทุกหน้าเพื่อป้องกันการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด
และยังมีการเก็บข้อมูลของจำนวนผู้เข้าใช้ และสามารถส่งข้อเสนอแนะหรือปัญหาการใช้งาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น ระบบ อี ไอ เอส เป็นศูนย์รวมข้อมูลของกระทรวงการคลังครบทุกมิติ ในรูปแบบ Big Data ที่สามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นจากคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต และยังสามารถจดจำหน้าที่เราเข้าบ่อย บันทึกไว้เป็นรายการโปรด เพื่อสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว
Fiscal Info Mob Thailand ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงการคลัง ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการเก็บรวบรวมข้อมูลด้านเศรษฐกิจ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง และหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องและให้บริการเผยแพร่ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ การคลังผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ที่สนใจทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย และสามารถนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ทันเวลา ข้อมูลที่เผยแผ่ประกอบด้วยข้อมูลรายได้รัฐบาล รายจ่ายรัฐบาล หนี้สาธารณะ รัฐวิสาหกิจ นำเข้าส่งออก และข้อมูลเศรษฐกิจโลก เฟซบุ๊ก สถานีข่าวกระทรวงการคลัง Ministry of Finance News Station แหล่งรวบรวมข่าวสารและประชาสัมพันธ์ของกระทรวงการคลัง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอความช่วยเหลือต่างๆ ได้ทางอินบ็อกซ์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ